สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะจะพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องผัดดอกหอมใส่ไข่นะคะช่วงนี้ก็ดอกหอมก็สิเร่งๆนำๆเลยนะคะพี่น้องอย่ามันแก่ค่ะนะคะก็สิมีดอกหอมค่ะมีไข่สองฟองแล้วก็กระเทียมแค่นั้นค่ะพี่น้องนะคะผัดจั่งใดให้แซ่บผัดจั่งใดให้น่ากินค่ะพี่น้องผัดแบบใดมาเบิ่งกันเลยค่ะนะคะก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ของยาสิใส่น้ำมันหลายเนี่ยได้ค่ะพี่น้องนะคะผู้ใดบ่มักมันก็บ่ต้องใส่หลายนะคะปรับให้ถูกปากค่ะนะคะใส่กระเทียมลงไปนะคะกระเทียมนี่บ่ต้องทาบ่ต้องรอให้น้ำมันร้อนน้ำมันเดือดนะคะพี่น้องใส่ลงไปผัดเลยค่ะ นะคะผัดไปเรื่อยๆให้กระเทียมเหลืองหอมค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองค่ะเริ่มหอมนะคะพี่น้อง ใส่ไข่ลงไป ใส่ให้เห็นจะๆเลยค่ะ อุ้ยตอกแห้งพู้นพี่น้อง รุนแรงรุนแรง เอาละค่ะหลังจากนั้นค่ะยีไข่นะคะผู้ใดสมัครละเอียดมักเละก็แล้วแต่นะคะพี่น้องส่วนตัวไข่จะเอาแค่พอยีๆให้แหลกค่ะ อย่างนี้ค่ะบางคนเพิ่นก็สิผัดผักก่อนแล้วค่อยใส่ไข่นะคะแต่ว่าอย่าเฮ็ดแบบนั้นบ่เป็นค่ะพี่น้องเฮ็ดยามใดไข่ยาวข้าวยามนั้นค่ะเดี๋ยวก็เลยจะใส่ไข่ลงไปเลย แล้วก็ค่อยใส่ผักต่างๆ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่ดอกหอมลงไป นี่ค่ะใส่ดอกหอมลงไปเสร็จแล้วปรุงรสเลยค่ะอย่าทาให้ดอกหอมสุกแห้งค่ะพี่น้องมันสิบ่แซ่บนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนิดนึง มักไผมักมันเด้อจ้ะพี่น้องผู้ใดบ่มักแบบนี้ก็บ่ต้องใส่ค่ะตามด้วยน้ำมันหอย ใส่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ นะคะหลังจากนั้นค่ะผัดให้ดอกหอมสุกค่ะสุกแต่ว่าบ่ให้เละเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเละ มันสิบ่แซ่บนะคะ นี่ค่ะ คนคนแล้วก็เติมน้ำลงจักหน่อยหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เติมน้ำลงอีกหน่อยหนึ่งค่ะ นะคะ ส่วนน้ำมันหอยอะค่ะ พี่น้องค่ะ ใส่หลายมันก็จะเฮ็ดให้กับข้าวเฮาดำเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่ให้พอดีพองามนะคะ แต่ว่าผู้ใดมักหลายก็ใส่ได้ แต่ว่ายายบ่ค่อยชอบค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวชิมรสหน่อยนึงค่ะ รสชาติแซ่บนัวนะคะ จะมีความหวาน ความเค็มนิดๆ หอมไข่ค่ะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ตักเสิร์ฟใส่ชามเลยค่ะ เอาละค่ะ ผัดดอกหอมใส่ไข่ง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเฮาใส่จานให้เบิ่งจ้า เอาละค่ะ พี่น้อง ผัดดอกหอมใส่ไข่ค่ะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ พี่น้องนะคะ ดอกหอมเคล็ดลับค่ะ ผัดพอกรอบๆ เด้อค่ะ พี่น้อง อย่าผัดสุกแฮง อย่าผัดจนยุบค่ะ มันสิเฮ็ดให้เหนียวนะคะ ผัดกรอบๆ คนๆ เอาขึ้นเลยค่ะ พี่น้อง ไฟแฮงๆ เด้อค่ะ พี่น้อง รับรองว่าบ่มีกลิ่นฉุน แล้วก็หอมน่ากินนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนิดนึงใส่ลงไป เฮามักหยังก็ใส่ลงไปค่ะ พี่น้องนะคะ บ่ว่าสิผัดใส่ไข่ ผัดซื่อๆ ผัดใส่หยังก็แซ่บค่ะ ขึ้นชื่อว่าดอกหอมนะคะ หรือว่าจะผัดใส่ตับหมูก็ได้เบิดค่ะ พี่น้องนะคะ แกงอ่อมแกงขั่วได้เบิดค่ะ พี่น้องนะคะ ผัดดอกหอมค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้องนะคะ ช่วงนี้ก็เมนูดอกหอมถ้านำก็สินำแน่เด้อค่ะ พี่น้องนะคะ บ่อยๆ แต่ว่าแต่ละเมนูก็สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ สามารถเฮ็ดได้หลากหลายเมนูค่ะ พี่น้อง ดอกหอมนะคะ ของดีจากศรีสะเกษค่ะ พี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ พี่น้อง ผัดดอกหอมใส่ไข่ค่ะ